ปัจจุบันเนี่ยครับสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยครับคือโรคมะเร็งครับ ปีหนึ่งนะครับคนเสียชีวิตประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน คน
สวัสดีค่ะ แทดจาก เจ็ดสองสี่ Insure นะคะ กับรายการถามหมอออนไลน์ค่ะ เย้ วันนี้นะคะแทดมีคุณหมอนะคะมานั่งข้างๆด้วย แต่ว่าก่อนที่จะไปแนะนำตัวคุณหมอนะคะ ด้วยความที่เราเจอกันเป็น อี พี แรกเนาะแทดอยากจะแนะนำรายการของเราก่อนค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรายการที่รวบรวมคำถามนะคะ จากทางโซเชียลมีเดียค่ะ มาเคลียร์กันให้ชัดๆเลยนะคะ เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เพื่อให้ทุกคนอยู่กับโรคภัยอย่างเป็นสุขนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ แทดอยู่กับคุณหมอจาก ด็อกเตอร์ Anywhere นะคะ ให้คุณหมอช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับได้เลยครับขอบคุณมากนะครับคุณแทดครับสวัสดีนะครับผมนายแพทย์ธนากรศรีบานชื่นนะครับก็เป็นหมอประจำที่
ค่ะ
ด็อกเตอร์ Anywhere Clinic นะครับ
ค่ะ
ก็หมอเรียนจบจากที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ตรวจคนไข้ออกตรวจคนไข้ไปแล้วก็ จะมีคนไข้กลุ่มหนึ่งนะครับคุณแทที่เจอบ่อยมากเลยก็คือคนไข้ที่เป็นโรคเรื้อรังเป็นเบาหวานความดันไขมันนะครับหมอรักษาไปเรื่อยๆครับให้ยาไปแต่เขาก็ไม่อาการก็ไม่ได้ดีขึ้นยังต้องกินยาแถมต้องกินมากขึ้นมากขึ้นก็เลยรู้สึกอย่างหนึ่งว่าเอ๊ะถ้าวันนี้ครับการรักษามันไม่ดีเราก็ต้องเริ่มกลับมาดูแลเรื่องของการป้องกันประกอบกับตัวหมอเองครับก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องของโภชนาการอาหารก็เลยไปศึกษาต่อทางด้านเรื่องของโภชนาการอาหารเพิ่มเติมครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อถ้างั้นต่อนนี้คุณหมอก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับโภชนาการอยู่เลยใช่ไหมคะ
ใช ครับผม
อ๋อ ถ้างั้นพอดีเลยค่ะ ถ้างั้นคำถามใน
ครับ
อี พี แรกของเราวันนี้เป็นลิสต์เกี่ยวกับโภชนาการดีไหมคะ
ดีครับ
อ่า ถ้างั้นเป็นเกี่ยวกับ ในส่วนไหนดีคุณหมอคิดว่า
ถ้าเป็นอาหารนะครับหมอคิดว่าอันนี้ดีไหมครับเป็นอาหารของกลุ่มคนไข้มะเร็งดีไหมครับ
ค่ะ อืม ทำไมคุณหมอถึงเลือกโรคมะเร็งเป็นอันแรกเลยคะ
ที่เลือกโรคมะเร็งนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้ครับสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยครับคือโรคมะเร็งครับ สาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทยครับก็คือโรคมะเร็งปัจจุบันเนี่ยพบว่าในปีหนึ่งนะครับคนเสียชีวิตประมาณ
ค่ะ
หกหมื่นเจ็ดพัน คน
ค่ะ
ตกชั่วโมงละแปดคนโดยเฉลี่ยเนี่ยในปีที่ผ่านมานะครับก็จะมีผู้ที่เป็นโรคมะเร็งเพิ่มขึ้นตก หนึ่งแสนสองหมื่น คนนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นแทคิดว่าโรคมะเร็งนี่แหละค่ะ
ครับ
เหมาะแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
เป็นคำถามที่มาจากพันทิปค่ะคุณหมอ เขาถามว่าผู้ป่วยมะเร็งควรทานอาหารเสริมและวิตามินหรือเปล่าคะคุณหมอ
ครับสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งนะครับทานวิตามินและอาหารเสริมได้ครับแต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือต้องไม่ขัดกับการรักษาหลักของคุณหมอครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างแรกก็คือเราต้องไปปรึกษากับคุณหมอที่ดูแลประจำอยู่นะครับ
อ่า
ว่าอาหารเสริมตัวนี้วิตามินตัวนี้สามารถรับประทานได้หรือไม่นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คนไข้ส่วนใหญ่นะครับมักจะคิดกัน
อืม อืม
ก็คือว่า เนี่ยอาหารเสริมตัวนี้สามารถรักษาโรคมะเร็งได้ เพราะทุกคนเวลาเป็นโรคมะเร็งก็เขากลัวตายกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เพราะเขาก็เลยคิดว่าเออถ้าเกิดกินตัวนี้ก็จะหายแต่อยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าถ้าอาหารเสริมตัวนั้นนะครับรับประทานแล้วหายจากโรคมะเร็ง
อืม
ป่านนี้คุณหมอเขาก็อาหารเสริมตัวนั้นครับมาใช้แทนยาเรียบร้อยแล้วครับ
อืม อ๋อก็จริงนะคะเพราะว่าแทคิดว่าถ้าเป็นคำว่าเสริมเนี่ยมันก็คือเป็นการตัวช่วยแหละมันไม่สามารถที่จะเป็นตัวเดียวและรักษาได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่มันไม่ไม่สามารถรักษาได้แต่เพียงแต่ว่าโดยพื้นฐานนะถ้าถามว่าหมออยากจะแนะนำอะไรในเรื่องของการดูแลนะครับก็คือเรื่องของสารอาหารครับเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะขาดสารอาหารเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งก็คือเราอาจจะเสริมในเรื่องของตัวโปรตีน
อ๋อ ค่ะ อืม
วิตามินเกลือแร่แล้วก็เรื่องของน้ำมันชนิดที่ดีนะครับแล้วก็รวมทั้งโปรไบโอติกนะครับถ้าเราเสริมตรงนี้ได้ปุ๊บก็จะทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นดีขึ้นครับผม
อืม อืม แล้วถ้างั้นคุณหมอมีทริคในการเลือกอาหารเสริมไหมคะว่าควรจะเลือกจากอะไรดีถ้างั้น
อ๋อครับเวลาเราเลือกอาหารเสริมนะครับส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือเราต้องเลือกบริษัทครับ
อืม
ว่าบริษัทนั้นมีความน่าเชื่อถือไหมมีอย.ไหมนะครับรวมทั้งถ้าบริษัทไหนที่เขามีงานวิจัยทางการแพทย์อันนี้ก็คือจะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้นครับผม
อืม อืมสำหรับวันนี้นะคะแทก็ขอสรุปก่อนเนาะว่าจากที่เราคุยกับคุณหมอเนี่ยทำให้รู้ว่าวิตามินอาหารเสริมอ่ะอันเนี้ยทานได้แต่ว่าจะต้องอยู่ในความดูแลของคุณหมอนะคะแล้วก็ดูบริษัทดีๆด้วยนะคะว่ามีวิจัยรองรับหรือเปล่าแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะก็ใกล้ปีใหม่แล้วค่ะคุณหมออยากให้คุณหมอนะคะช่วยให้กำลังใจกับคนที่กำลังเผชิญอยู่กับโรคภัยในตอนนี้นะคะ
ทานได้ครับ ครับ ครับก็สำหรับตอนนี้นะครับใครที่เป็นป่วยเป็นโรคหรือไม่สบายอยู่นะครับก็ขอให้ปีเก่าผ่านไปปีใหม่เข้ามาเนี่ยขอให้โรคภัยต่างๆหายไปนะครับแล้วสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือตัวเราครับเป็นคุณหมอที่ดีที่สุด
อืม
เราจะรู้ตัวดีว่าเราเป็นยังไงมีอาการยังไงมีอาการผิดปกติยังไงและเราสามารถดูแลร่างกายเราได้ดีที่สุดเพราะอยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองนะครับแล้วเดี๋ยวปีหน้าจะเป็นปีที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะถ้างั้นก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ อี พี หน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ